สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศค่ะ สวัสดีพร้อมๆกัน สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ เป็นเดือนวาเลนไทน์เดือนแห่งความรัก เดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ดังนั้นวันนี้ แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตา สำหรับท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีเมถุนนะคะ ท่านที่เกิดในราศีเมถุนในที่นี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่าง วันที่ 16 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดอยู่ในปีพ.ศ.ค.ศ.อะไรก็ตาม ตรวจเช็คดวงชะตาจากราศีนี้จะกำหนดเอาวันที่กับเดือนนะคะ ดังนั้นท่านที่เกิดในราศีเมถุนก็คือ เกิดอยู่ช่วงระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะ โอเค ในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตา โดยอิงจากไพ่2ชุดนี้นะคะ อิงจากไพ่ทาโรตนี้แล้วก็อิงจากไพ่เรนมองนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ทั้งสองชุดนี้ มันจะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว จะไม่ได้อิงเวลาตกฟากนะคะ ขอให้ท่านเข้าใจตามนี้ด้วยแม่หมอจะอิงจากไพ่ อย่างเดียวนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้ว เรามาตรวจเช็คดวงชะตากัน มาดูว่าท่านที่เกิดราศีเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นอย่างไร กล่าวโดยตามพื้นฐานดวงแล้ว ท่านที่เกิดราศีเมถุนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็ถือว่า ท่านอยู่ดีกินดีอยู่นะคะ อยู่ดีกินดี แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาบางเรื่องบางอย่างเข้ามาอยู่เหมือนกันแต่มันก็ยังอยู่ดีกินดี ทีนี้ว่า แม่หมอจะมาเจาะดูทีละเรื่องนะคะ เรามาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อน ท่านที่เกิดในราศีเมถุนด้านธุรกิจการงานของท่านช่วงเดือนนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงาน บริษัทใดองค์กรใดก็ตามการงานก็ยังดำเนินการไปได้เรื่อยๆทำไปเรื่อยๆสม่ำเสมอไปเรื่อยๆนะคะ หรือทำธุรกิจส่วนตัว ด้านการงานก็มีผู้คนมากมายหลั่งไหลเข้ามา รับใช้บริการงานของท่านได้ดีนะคะไม่ว่าท่านจะประกอบ อาชีพอะไรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ธุรกิจการงานของท่านก็โอเคก็ไปได้ดีนะคะ หรือท่านที่เป็นนักศึกษาเรา เรียนอยู่ช่วงเดือนนี้ หากแม้นว่าจะมีเกณฑ์ว่าได้เทสข้อสอบอะไรนี้ท่านก็สอบผ่านนะคะ เอาเป็นว่าดวงการงานการเรียนท่านที่เกิดราศีเมถุนช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ดีนะคะ ต่อไปเรามาดู ในเรื่องแห่งการเงิน สำหรับการเงินท่านที่เกิดราศีเมถุนก็ถือว่าดีอีกนะคะเพราะว่า ช่วงเดือนนี้ท่านเป็นคนที่รู้สึกว่าเก่ง บริหารงานเก่งบริหาร เก่งในทุกๆด้านเลยทำให้ท่านนี้ รู้จักวิธีการจัดแจงจัดการจัดสรรในการบริหารการเงินให้ได้ลงตัวที่ดีและได้มี การเงินมากมายเข้ามาในการดำเนินวิถีชีวิต เอาเป็นว่าช่วงเดือนนี้ตัวท่านเก่งฉลาด สามารถที่จะสร้างเงินได้หลากหลายรูปแบบหลากหลายช่องทางทำให้ท่านนี้บังเกิดมีโชคมีลาภด้านการเงินนะคะ หรือบางท่านไม่ได้ทำงานทำการอะไร แต่ท่านก็ยังมีไอเดียมีความคิด ที่จะ หมายความว่าท่านไม่มีงานที่เป็นหลักแหล่งมั่นคงแต่ท่านก็ยังมีไอเดียมีความคิด ที่จะสร้างเงินในตามแบบฉบับของท่านแล้วท่านก็จะประสบความสำเร็จนะคะ เอาเป็นว่าการงานดี การเงินดี งานสร้างเงินเงินก็สร้างงานหรือบางท่านก็จะมีโชคมีลาภการเงินจากคนนั้นให้มาคนนี้ให้มาอะไรประมาณนี้นะคะ เอาเป็นว่าดวงการงานการเงินดี ทีนี้มาดู เรื่อง ความรัก สำหรับความรักท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุน มันก็มีทั้งดีและไม่ดีนะคะ ทีนี้แม่หมอจะมาแยกความรักออกเป็นสองแบบนะคะ 1. ความรักสำหรับคนโสด 2. ความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือมีครอบครัว เรามาดูความรักสำหรับคนโสดก่อน สำหรับคนโสดแล้ว ก่อนหน้านี้ยังเป็นโสดหรือว่าอยู่บนคานทองอยู่ ดังนั้นมาช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ท่านก็ยังไม่ต้องลงมาจากคานทองอยู่หรอกนะคะ เพราะว่าลงมามันก็ยังนิ่งๆเงียบๆเพราะว่าช่วงเดือนนี้ยังไม่มีใครมารักมาชอบมาจีบมาขายขนมจีบเลย ดวงคนโสดก็เดือนนี้ถึงแม้ว่าเป็นเดือนแห่งความรักก็ขอให้ท่านนี้จงรักตัวเองให้มากๆนะคะเพราะว่าจะรอความรักจากคนอื่นจาก ให้คนมารักมาชอบมาจีบนี้มันยังท่านยังไม่ต้องมารอคอยเรื่องนี้ นะคะขอให้รักตัวเองให้มากๆนะคะ ดีที่สุดในช่วงเดือนนี้เพราะว่ายังไงเสียท่านก็ยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ก็รอดูเดือนหน้าแล้วกัน ทีนี้มาดูความรักสำหรับคนที่ มีคู่หรือว่า เป็นครอบครัวเป็นสถาบันครอบครัว ด้านความรักความผูกสัมพันธ์ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ทั้งภรรยาและสามี ต่างก็เห็นคุณค่าคุณงามความดีซึ่งกันและกัน ต่างก็ให้เกียรติกันนะคะ มีความรักความผูกสัมพันธ์ที่ดีที่ มั่นคงดีถึงแม้ว่า มันจะไม่ได้สวีทหวานแต่ว่าความรักมันยังอยู่ในเกณฑ์ที่ว่ามั่นคงดีนะคะมันจะเป็นอย่างนี้ อาจจะเป็นโสดจะไม่เป็นโสดก็เฉพาะคนโสดเท่านั้นเอง ชีวิตคู่ก็ดีแบบมั่นคงนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องเคราะห์ ท่านที่เกิดในราศี เมถุนช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ถือว่า จะมีเคราะห์บ้างอยู่เหมือนกันนะคะ นั่นก็หมายความว่า ท่านที่เกิดในราศี เมถุนท่านจะมี เคราะห์ในเรื่อง อารมณ์ เพราะว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ท่านจะมีปัญหา ขัดแย้ง จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง กับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง จะเป็นคนในครอบครัวก็ได้หรือคนนอกครอบครัวก็ได้หรือจะเป็นคนรู้จักกันหรือไม่รู้จักกันก็ตามช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ท่านจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขัดแย้งตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆกระทั่งไปถึงเรื่องใหญ่โตบานปลายอะไรอย่างนี้นะคะ บางทีคุยกันอยู่ดีๆสักพักเป็นอารมณ์หัวเสียหัวร้อนให้กันขึ้นมาทันทีทันใด ให้ระวังอารมณ์ให้มากๆเลยนะคะช่วงเดือนนี้ ขอให้ สกัดกั้นอารมณ์เอาไว้ให้ดีๆนะคะ เพราะว่าช่วงเดือนนี้โดยเฉพาะท่านที่ เกิดอยู่ในปีที่เป็นปีชงจะเป็นปีชงร่วม ปีชง 100% ก็ตามในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้มันจะเกิดการปะทะขึ้นนะคะ ปีชงก็ให้ระวัง 1ท่านที่เกิดปีจอปีมะโรงปีจอนี่จะชงใหญ่และปีที่ชงร่วมก็จะมีปีฉลูปี มะแมปีมะโรงอันนี้ก็ให้ระวังอารมณ์ให้ดีๆนะคะ มันจะเกิดการปะทะกันขึ้นได้ง่ายนะคะ ก็ให้ระวังให้ดีๆแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านดีที่สุด แม่หมอขอสรุปเลยนะคะท่านที่เกิดในราศี เมถุน สิ่งที่ท่านดีที่สุดก็คือ การเงิน โดยเฉพาะช่วงระหว่างช่วงครึ่งเดือนหลัง ตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาไปจนถึงวันที่ 30 กุมภา ท่านจะมีโชคลาภการเงินเป็นกอบเป็นกำมากมายเข้ามาสู่ตัวท่าน อาจจะมีเงินจากการงานมีเงินมีทองจากการงานได้เป็นกอบเป็นกำมีเงิน จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีเงินจากการเก็งกำไรในรูปแบบใดแบบหนึ่งจะมีเงินสะพัดหมุนเวียนเข้ามาเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำนะคะ นี่คือสิ่งที่ดี สรุปสิ่งที่ดีก็คือการเงิน สรุปสิ่งที่ไม่ดีคือการ ทะเลาะเบาะแว้งอารมณ์เสียหัวร้อนจะทำให้ท่าน เกิดการลังเลใจในปัญหาที่ท่านมี ลังเลใจตัดสินใจไม่ถูกว่าปัญหาที่ท่านเกิดขึ้นนี้ ท่านจะเลือกอย่างไรดีจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้เพราะท่านจะมีการทะเลาะกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งแน่นอนเลยนะคะจากทะเลาะเล็กๆน้อยๆกลายเป็นเรื่องใหญ่โต โอเคการตรวจเช็คดวงชะตา แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาเป็นภาพรวม จะไม่ได้เจาะดูดวงชะตาของคนใดคนหนึ่งนะคะ และถ้าหากแม้นว่า ใครอยากจะตรวจเช็คดวงชะตา เพื่อเป็นดวงของเราส่วนตัวแล้ว ก็ให้มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ หรือบางคนบ้านอยู่ห่างไกลกันไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้าน เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ดูทางออนไลน์ เราก็จะสามารถเลือกไพ่ได้ด้วยตัวของท่านเอง ก็จะเป็นดวงชะตาของท่านโดยตรงเลย หรือหากแม้นว่าใครไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้าน ไม่สะดวกมาดูทางออนไลน์ เพราะว่ามันได้เสียค่าครู แม่หมอจะคิดค่าดูดวงค่าครู200 บาทนะคะ200 บาทนี้ท่านอยากจะรู้เรื่องอะไรถามได้ทุกเรื่องเลยนะคะไม่มีการคิดเพิ่ม200 บาทจบทุกคำถามเลยนะคะ หรือหากแม้นว่า ใครอยากจะดูแต่ไม่อยากเสียค่าครูอยากจะดูฟรีก็ไม่เป็นไรนะคะขอเพียงว่า ให้ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนี้ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอนะคะ เมื่อกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอดีแล้ว ก็ตั้งคำถามมาโดยให้ท่านนี้บอกว่าท่านเกิดวันที่อะไรเดือนอะไรปีพศอะไรแล้วตั้งคำถามต้องตั้งคำถามนะคะ ว่าท่านอยากจะรู้เรื่องอะไรอยากให้แม่หมอตรวจเช็คให้เรื่องอะไรจะเป็นเรื่องการ เงินหรือเรื่องความรักหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ถามมาหนึ่งคำถาม แล้วแม่หมอก็จะตอบให้ท่านฟรี แต่บางไม่ใช่ว่าเขียนเฉพาะวันที่เกิดเดือนที่เกิดปีพศที่เกิดแล้วก็จบไม่ใช่แค่นี้ ถ้าเขียนเฉพาะวันที่เดือนพศ แม่หมอไม่ตอบคำถามให้นะคะต้องตั้งคำถามมาด้วยนะคะถามมาโดยตรงเลยจะถามเรื่องอะไรก็ถามมาโดยตรงแม่หมอตอบให้ทุกท่านที่เขียนมา แต่บางทีแม่หมอก็อาจจะตอบล่าช้าไปนะคะเพราะว่า ในเดือนหนึ่งแม่หมอจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาทั้ง12ราศีก็อาจต้องใช้เวลา เนิ่นนานอยู่กว่าที่จะตอบนะคะแต่ตอบให้ทุกคนเลยนะคะ โอเค การตรวจเช็คดวงชะตานี้แม่หมอดูเป็นภาพรวม นะคะ เราคอยพบกันอีกครั้งในเดือนหน้าคือเดือนมีนาคมนะคะ ดังนั้นวันนี้แม่หมอก็จะขอลาไปก่อน และก่อนจากกันแม่หมอก็จะขอ อวยพรให้ทุกท่าน จงอยู่ดีกินดีมีความสุขทั้งใจและกายตลอดไปตลอดกาล ขอให้ท่านจงพ้นจากทุกข์จากโศก พ้นจากโรคจากภัยพ้นจากเฉพาะเสียดจันไรทั้งหลายด้วยเถิด สาธุเพียงนะคะ พบกันอีกครั้งในเดือนหน้าคือเดือนมีนาคมนะคะ บ๊ายบาย Thank you so much.